สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ มาพบกับช่อง tasoundrevo อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ขอพูดประเด็นที่อยู่ในพันทิปในกลุ่มขับนะครับ เกี่ยวกับพวก ระหว่างเครื่อง หนึ่งจุดแปด กับเครื่อง สองจุดสี่ อันไหนแรงกว่ากันนะครับ ในวันนี้อ่าผมขอพูดแบบเป็นกลางๆแล้วกันเนาะผมว่ามันสูสีกันอะเอาพูดตรงๆนะสูสีกัน แต่การหยีตัวน่ะ พวกเบนซินถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาที่ไม่ใช่เกียร์ออโต้นะ มันจะค่อนข้างช้า เพราะว่าหนึ่งเราต้องใช้จังหวะสับเกียร์นะครับ ใช้จังหวะสับเกียร์จริงๆนะ เพราะว่าถ้าเราสับเกียร์ไม่สับเกียร์ผิดพลาดอ่ะอย่างเช่นว่าผมลากรอบอ่ะอย่างผมขับมือเดียวเนาะเราต้องมีจังหวะเผื่อที่แบบ อันนี้จริงๆ เพราะว่าอย่างน้อยเวลาเราต่อเกียร์ถ้าเป็นเกียร์ที่ยังไม่ remap ยังไม่ remap นะ มันจะมีช่วงจังหวะที่แบบประมาณสักวินิดๆวินิดๆแล้วเราลองจับดูนะครับ วินิดๆแล้วถามว่าเบนซินกับดีเซลต่างกันไหมผมว่าอัตราเร่งรอบมันจะจัดกว่าอยู่แล้ว อย่างดูฮะดีเซลมันจะมีอยู่แค่หกพันรอบ หกพันรอบต่อนาที ถ้าเป็นพวกรถใหญ่ๆ อย่างพวกอย่างเงี้ย อันนี้รอบมันจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย แล้วแต่คัน หรือบางคันก็แบบ มาทำเหมือนรอบรถเล็ก ก็คือตัดที่ประมาณสัก สามพัน นะครับ เปิดรอบ สามพัน อะไรอย่างเงี้ย มันผมว่ามันอัตราเร่งมันไม่ได้ต่างกันหรอก มันอยู่ที่ map ที่เราจูนอะจูนหน้าจูนหลังว่าจูนยังไง เราจะเฉลี่ยแรงม้าใน map ในช่วงรอบต้นเท่าไหร่ ช่วงรอบกลางเท่าไหร่ ช่วงรอบปลายให้เหลือเท่าไหร่นะครับ อย่างทำไมเขาถึงถามว่าทำไมโตโยต้ามันถึงได้ อ่า ต้นมาดี เพราะว่ามันจูนต้นมาเยอะไงครับ จูนต้นแล้วแรงบิดไปกองกลางๆทำให้อัตราเร่งนะครับ ขับแล้วไม่น่าเบื่อสำหรับผมนะสำหรับคนอื่น หลายคนบอกว่าโตโยต้าโอ้ยไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ ผมว่ามันมันมันก็จบก็อยู่อย่างง่ายๆครับโตโยต้าถ้าดีไม่ดีก็ดูแท็กซี่เป็นหลัก แท็กซี่วิ่งสองแสนโลเอ้ยไม่ใช่เป็นล้านโลเนี่ยอันนี้ยังไงเนี่ยเนี่ยรุ่นเนี้ยมีตะมีเจ็ดแสนแปดแสนโลแล้วนะ ถามว่ายังขับดีไหมผมว่ายังขับดีนะเพราะรถรถรถเมื่อกี้ทะเบียนเมื่อกี้ผมเคยขับอยู่นะ รถแม่งสี่แสนห้าแสนโลวิ่งได้สบายๆบอกเฮ้ย ขับดีไปไหน นะครับ และอัตราเร่งถ้าพูดถึงเรื่อง หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดแปด ถ้าเทียบนะ ระหว่าง Honda ผมไม่เคยขับ ผมก็ตอบไม่ได้ว่าอัตราเร่งมันดีไหม แต่เทียบกับตัวเลขแล้ว ไม่ได้ต่างกันมาก บางคนบอก ศูนย์ถึงร้อย แม่งมันแรงจริง แรงของเขานี่ก็คือ การตอบสนองของเครื่องยนต์ ไม่ว่าจะเป็น ในช่วงรอบต้น รอบต้นนี่มีมีอัตราเร่งยังไงนะครับเนี่ยอย่างอย่างอย่าง Vios คันนี้อ่ะเนี่ยเนี่ยดูนะ รุ่นนี้โฉมนี่ผมเคยขับ มันจะเป็นอีกโฉมหนึ่งเคยขับอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ของพี่สาวที่อยู่โรงเรียนเดียวกัน ผมบอกเฮ้ยแม่งแต่แป๊บแป๊บร้อยแล้วเหรอวะ โอ้ ขับดีมากเลยแล้วเครื่องไม่งอแงด้วยแกบอกผมก็ถามแกอีกครั้งหนึ่งบอกเครื่องไม่งอแงนะผมบอกเออโอเคเว้ย อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยดี ก็เหมือนกับอันติสที่ผมเอามาทดลองขับมาแหละครับ ที่ว่าเกี่ยวกับเกียร์ดีอ่ะ อันนั้น ก็ขับดี แต่รู้สึกว่ารถมันมันสองแสนโลแล้ว แล้วคุณผู้หญิงขับอ่ะ นะครับ แล้วมันไม่ได้มาตามตีนอ่ะ ถ้าเรากดเต็มมันก็ มันก็มานะครับ มันมา มันมาดีด้วย หนึ่งจุดหก ใช้น้ำมันนะ วงเล็บ แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ เอ้ยไอตอนนั้นไอเก้าห้าเก้าห้า อ่า พี่สาวผมเติมเก้าห้านะครับ ผมก็เรียกแต่แกแม่แม่เนาะ อันติสผมเคยเอามาขับทดลองขับอยู่ครั้งหนึ่ง แล้วก็ Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง ลิตร อันนี้คือคลิปไม่ได้ลงช่องนี้นะครับ ไปลงอีกช่องหนึ่ง อัตราเร่ง อ่า พอๆกับเบนอ่า พอๆกับดีเซลเกียร์ธรรมดา เออ พอๆกับไมตี้ ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ แต่ศูนย์ถึงร้อยของเขาสิบสี่วินะ สิบสี่วิ แต่ถ้าเป็นเกียร์ ถ้าเป็นกระบะ กระบะผมขับได้สิบหก แต่ถ้าเป็น อ่า เกียร์ออโต้น่าจะน่าจะจะเลขดีอยู่ มาอย่างนี้เลยเหรอวะ ถามว่ากระบะเวลามันกดมันก็มานะ เนี่ย กดมันก็มาตามเท้านะครับ ขึ้นดีด้วย เนี่ยมาดีครับบอกเลย ใครบอกดีเซล สองจุดสี่ ไม่แรง เฮ้ย ขับ ทำดีๆอ่ะ กองดีเซล กองดีเซลไม่เกี่ยวนะ เกี่ยวกออากาศกออากาศต้องโล่ง ต้องสะอาด ไม่มีฝุ่น อัตราเร่งดีนะครับ บอกเลยเหยียบมาปืดปืดปืดมาดีนะ อันนั้นขนาด eco mode นะนี่ ขนาด eco mode นะ ถ้าเป็นโหมดธรรมดาจะขนาดไหน ถ้าเป็น power mode จะขนาดไหน แต่ power mode อย่างว่าครับ ถ้าเราลองกดนะ อ่า power mode นะ กดเต็ม มันไม่มาครับ มันยืดเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าถ้ากดบางๆอ่ะมันมา อันนี้คือ power mode เนี่ย ถ้ากดแบบบางๆมันมาครับ มันเหมือนคันเร่งไฟฟ้า นะครับ เดี๋ยวอีกสัก คลิปหน้าผมจะพูดถึงเรื่องของ Eco Mode Power Mode แล้วกันนะครับ ข้อสรุปของคลิปนี้ก็คือ เบนซินดีเซลไม่ได้ต่างกัน ไม่ได้ต่างกันเยอะ ผมบอกเลย ผมกล้าพูดแล้วผมกล้าการันตีได้ ไม่ได้ต่างกันเยอะครับ คือเอาง่ายๆถ้าเป็นคนขับทั่วไป เขาไม่ได้มาเน้นหรอกครับว่าแรงหรือไม่แรง เขาเน้นอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงกันแล้วทุกวันนี้ แล้วก็ราคารถช่วงล่าง นะครับ หลักๆเขาเล่นกันแค่นี้จริงๆ เขาไม่ได้เน้นแบบว่าเฮ้ยคุณต้องเป็นแรงนะ ต้องอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยนะ มันไม่ใช่พวกตีนผีอ่ะ แต่ส่วนใหญ่ผู้ชายตีนผีที่ออกรถเก๋งมาแล้วก็แต่งซิ่ง มีเยอะครับ แล้วก็จูนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเบนซินถ้าอยากแรงก็ต้องจูนอีกจูนเพิ่ม แต่ส่วนใหญ่เขาบอกว่าแรงม้ามัน มันขึ้นไม่เยอะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นดีเซลอะ จูนดีๆ แรงม้าขึ้น แปดสิบเก้าสิบ ตัว สบายๆ แต่ถ้ารถทำเต็มก็มี โอกาสมี หกร้อย ม้าก็มีเหมือนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอจบแบบดื้อๆแบบนี้ นะครับ ใครที่มีข้อความรู้อะไรที่มันมากกว่าผม ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ ช่วงนี้ก็มีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์เนาะผมก็ยังไม่ได้ตอบเพราะผมเห็นอยู่เมื่อคืนแวบๆอ่า หนึ่งจุดเก้า สองร้อยเจ็ดสิบ ม้า ต่อให้ สองจุดแปด อะไรนี่แหละผมก็อ่านได้แค่นี้ เดี๋ยวผมจะลองไปดูก่อนแล้วกันนะครับ แต่ขอโทษขอโทษนะครับ หนึ่งจุดเก้า คุณลอง map เดิมดูสิ map เดิมๆเลยนะ ไม่ต้องแต่งไม่ต้อง remap ไม่ต้องอะไรเลย map เดิมๆเลย ถ้า map เดิมๆคุณ เจ๋งๆ map เดิมๆคุณก็ลองไล่กันดูก็ผมว่าก็ไม่หนีกันเท่าไหร่ เพราะว่าผมเคยลองไล่ หนึ่งจุดเก้า ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่ เดิมๆนะครับ ผมว่ามันมันก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ เพราะว่าอย่าง Revo มันมีของเล่นเยอะนะครับ ของเล่นเยอะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปที่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ โอเคครับ บ๊ายบาย